วันนี้เรามาได้เรื่องโรคซึมเศร้านี่แน่ เมื่อกี้ได้ได้โพสต์ไปอันหนึ่งบอกว่าผมกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าอยู่ แล้วก็เป็นโรคที่ เป็นภัยเงียบนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในขณะนี้นะครับ
ต้องบอกว่าทางด้านของนักร้องดังอย่างเสกโลโซค่ะออกมาประกาศว่าตัวเองกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าก่อนที่จะมีการไลฟ์สดส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังป่วยเหมือนกันค่ะแน่นอนว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะร็อกเกอร์ระดับตำนานของเมืองไทยเสกโลโซเขาก็ออกมาโพสต์ประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไปก่อนหน้านี้บอกว่าฉันกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าฉันต้องชนะมันให้ได้โดยหลังจากนั้นไม่นานค่ะเสกโลโซก็ออกมาไลฟ์สดเล่นเปียโนร้องเพลงที่บ้านด้วยความอารมณ์ดีแล้วมีช่วงหนึ่งที่ได้ออกมาพูดคุยกับแฟนๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะในช่วงหนึ่งเนี่ยพี่เสกเขาก็ออกมาเปิดใจค่ะบอกว่าวันนี้เรามาด้วยเรื่องโรคซึมเศร้าเมื่อกี้เนี่ยโพสต์ไปอันนึงบอกว่าผมกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าอยู่เป็นโรคภัยที่มันเป็นภัยเงียบเนาะผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในขณะนี้ขอให้ต่อสู้กับมันอย่ายอมแพ้มันให้มันรู้ไปเลยว่าใครมันจะแน่กว่ากันผมเนี่ยเป็นมานานหลายปีแล้วนะครับแล้วก็พยายามจะเอาชนะมันให้ได้วันนี้ได้มีโอกาสไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยามาเพิ่มก็จะต่อสู้กับมันอย่างไม่ยอมแพ้แม้แต่น้อยเดียวหลังจากนั้นพี่เสกก็มีการร้องเพลงต่อด้วยความอารมณ์ดีก่อนที่จะมีการพูดคุยกับแฟนๆถามว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าบ้างใช้วิธีอยู่กับตัวเองยังไงบ้างรักษายังไงแล้วดีขึ้นไหมช่วยแชร์ให้พี่เสกรับรู้ด้วยเผื่อจะเอาไปใช้บ้างก่อนที่จะบอกขอบคุณมากแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนให้มีกำลังใจต่อสู้กับมันเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องเอาชนะมันให้ได้ไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่เหนือกว่าเราหรอกแต่ว่าเราต้องออกไปสู้กับคนด้วยต้องออกไปทำงานไปต่อสู้กับหน้าที่ที่เรามีอยู่เราต้องรวบรวมพละกำลังอย่างมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำและหวังว่าจะชนะมันแน่นอนว่าหลังจากที่ แฟนคลับนะคะได้มีการไลฟ์สดดังกล่าวก็เข้ามาส่งกำลังใจอย่างล้นหลามเลยอย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้กับพี่เสกด้วยค่ะ
นี้เรามาได้เรื่องโรคซึมเศร้านี่แน่ เมื่อกี้ได้ได้โพสต์ไปอันหนึ่งบอกว่าผมกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าอยู่ แล้วก็เป็นโรคที่ เป็นภัยเงียบนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอให้ต่อสู้กับมันอย่ายอมแพ้มัน ให้มันรู้ไปซิว่าใครมันจะแน่กว่ากัน ผมเป็นมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาชนะมันให้ได้ วันนี้ก็ไปหาหมอมาหมอให้ยามาเพิ่ม นะครับก็ จะต่อสู้กับมันอย่าง ไม่ยอมแพ้แม้แต่น้อยเดียว คนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะรับมือกับมันยังไงครับ แล้วก็ คุณไปหาหมอที่ไหนกินยาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอายนะครับผมยังไม่อายเลย ผมมีความรู้สึกว่า โรคนี้มันต้องได้รับการรักษาอย่าง จริงจังแล้วก็รักษาอย่าง ถูกวิธีวันนี้ผมไปหาหมอมานะ ผมจ่ายค่าหมอไป สองหมื่นกว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเขาคนเขาไม่มีเงินไปรักษาเขาจะไม่มีเงินขนาดนี้ไปรักษาเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง นะครับลองช่วยคอมเมนต์เข้ามาให้ให้ ให้ได้อ่านกันหน่อยนะครับ แล้วผมเชื่อว่าผมรักษาอยู่กับหมอที่ เก่งที่สุดในประเทศไทยท่านหนึ่งเลยแหละนะครับแต่ว่าไม่ไม่ขอกล่าวนามท่านนะครับ ผมรักษามา นี่จะหกปีแล้วเอ้ยไม่ใช่หกปีสิโอ้โหเป็นนานกว่านั้นนะเป็นนานกว่านั้นแต่รักษาจริงๆเนี่ย รักษาแบบต่อเนื่องกันเลยเนี่ยหกปีแล้วกินยาตลอดค่ายานี่หมดไม่ต้องหายไม่ต้องห่วงเลย นะครับ อืมไปธรรมชาติก็น่าจะดีเหมือนกันนะ สู้กับมันนะคุณ ส่งแรงใจให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันผมผม เวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็ยังยังเป็นมีภาวะของซึมเศร้าอยู่นะแต่ว่ายังไงก็ต้อง เล่นให้ได้ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องต่อสู้สองเท่า ต้องไป entertain คนต้องทำให้คนสนุกสนาน